สวัสดีค่ะ ถ้าใครได้ตามตลาดหุ้นไทยช่วงหลังเลือกตั้งวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น บรรยากาศมันคึกคักมากแบบที่ไม่เคยเห็นมานานจริง ๆ ค่ะ ดัชนี SET นี่พุ่งทะลุ พันสี่ร้อย จุดไปเลย
ใช่ครับ มูลค่าซื้อขายนี่แบบวันเดียวแสนกว่าล้านบาท
แล้วเงินต่างชาติก็ไหลกลับเข้ามาแบบโอ้โห เหมือนทุกคนพร้อมใจกันมาฉลองอะไรสักอย่าง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันนี่แหละค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ก่อนเลือกตั้ง รายงานข่าวหลังเลือกตั้ง ไปจนถึงพวกผลสำรวจความคิดเห็น เพื่อหาคำตอบว่าความหวังที่ตลาดกำลังเดิมพันอยู่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
ใช่เลยครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือการเอาจิ๊กซอว์ทั้งหมดมาต่อกัน เพื่อให้เข้าใจเรื่องเล่าที่ตลาดกำลังเชื่ออยู่ตอนนี้ แล้วเราจะลองเอาเรื่องเล่าที่ว่าเนี่ยไปเทียบกับข้อมูลจริง ๆ ในมิติต่างๆ ที่เรามีดู ว่ามันสอดคล้องหรือว่ามันขัดแย้งกันตรงไหนบ้าง ซึ่งผมว่าตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจที่สุด
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวเรื่องเล่าของตลาดกันก่อนเลย อะไรคือสิ่งที่ทำให้นักลงทุนทั้งไทยทั้งต่างชาติกลับมามั่นใจได้ขนาดนี้คะ ถ้าเราย้อนไปดูบทวิเคราะห์ของ Financier ช่วงก่อนเลือกตั้ง เขาก็มองภาพไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฟินันเซียเขาวางไว้ สาม สถานการณ์หลักๆ เลย สถานการณ์แรกคือพรรคประชาชนชนะขาดไปเลย ซึ่งเขาประเมินว่าตลาดอาจจะเอ่อกลัวนิดหน่อยในระยะสั้น
อ๋อ เพราะกังวลเรื่องนโยบายทลายทุนผูกขาด
ใช่ครับ แต่เขาก็มองว่าโอกาสเกิดน้อยมาก สถานการณ์ที่ สอง ก็คือพรรคประชาชนชนะ แต่ต้องตั้งรัฐบาลผสม อันนี้ก็ต้องมาดูอีกว่าจะไปจับมือกับใคร ถ้าเป็นภูมิใจไทยก็จะดีเรื่องเสถียรภาพ แต่ถ้าเป็นเพื่อไทยอาจจะมีคำถามเรื่องการเมืองระยะยาวหน่อย
แล้วก็มาถึงสถานการณ์สุดท้ายที่เกิดขึ้นจริงเลย ก็คือพรรคภูมิใจไทยพลิกมาชนะ แล้วก็ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเอง อันนี้คือสถานการณ์ที่บทวิเคราะห์มองว่าดีที่สุดสำหรับตลาดทุนเลยใช่ไหมคะอืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดโหยหามานานมาก แล้วผลที่ออกมามันยิ่งกว่าที่คาด คือชนะแบบถล่มทลาย ได้สสไปตั้งร้อยเก้าสิบกว่าที่นั่ง
มันเลย
การันตีเลยว่ารัฐบาลนี้เสียงไม่ปริ่มน้ำแน่ ใช่ครับ มันการันตีเลยว่านี่จะเป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพสูงมาก ปัญหาเสียงปริ่มน้ำแบบในอดีตจะไม่มีอีกแล้ว
พอผลออกมาแบบนี้ตลาดก็เลยระเบิดฟอร์มเลยสินะคะ ดัชนีขึ้น สาม วันติด
ครับ วันที่ เก้า กุมภานี่วันเดียวบวกไปเกือบ สี่สิบเจ็ด จุดเลย
ต่างชาติซื้อสุทธิแค่ สอง วัน ทะลุ สองหมื่น ล้านบาทไปแล้ว มันรุนแรงกว่าที่บทวิเคราะห์คาดไว้เยอะเลยนะคะ ที่บอกว่าเงินจะเข้ามาราวๆ สองถึงสี่หมื่นล้าน
มันรุนแรงกว่ามากครับ เพราะว่าตลาดกำลัง price in หรือว่าให้ราคากับสิ่งที่มันขาดหายไปนานมาก คุณไพบูลย์ นลินทรางกูรจากทิสโก้เขาใช้คำที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปี ที่ตลาดมองว่าความเสี่ยงทางการเมืองลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
โอ้โห สิบยี่สิบ ปีเลย
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ มันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งจบแล้วมีรัฐบาลใหม่ แต่มันคือการที่ตลาดเชื่อว่า ยุคแห่งความไม่แน่นอนทางการเมืองได้จบลงแล้ว บวกกับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือความต่อเนื่องของนโยบายเศรษฐกิจ เพราะทีมเศรษฐกิจก็คาดกันว่าน่าจะเป็นชุดเดิม
อ๋อ ทำให้นักลงทุนรู้สึกว่าไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
ใช่ครับ
โอเค พอจะเห็นภาพแล้วค่ะว่าเรื่องเล่าหลักที่ตลาดเชื่อมากๆ ตอนนี้คือเสถียรภาพกลับมาแล้ว
อืม
ทีนี้พอมีเสถียรภาพแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะทำอะไรต่อ นโยบายที่จะออกมามันจะแข็งแกร่งพอที่จะรองรับความคาดหวังที่สูงลิ่วขนาดนี้หรือเปล่าคะ เริ่มจากแผนระยะสั้นก่อนเลย
แผนระยะสั้นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือคนละครึ่ง plus ครับ
ชื่อคุ้นเคยมาก
ใช่ครับ เป็นนโยบายที่ตลาดคุ้นเคยดี แล้วก็คาดการณ์ได้ทันทีเลยว่าหุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์ ก็คือพวกค้าปลีกอย่าง ซี พี เอ็กซ์ ที ซี พี เอ แอล แอล
อือหือ
หรือกลุ่มสินเชื่อรายย่อยอย่าง เอ็ม ที ซี สวัสด์เพราะมันคือการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบการบริโภคโดยตรง เป็นแผนที่เรียกว่า Quick Win คือเห็นผลเร็ววัดผลง่าย
แต่ในขณะที่ตลาดหุ้นดูจะตื่นเต้นกับนโยบายนี้มากๆ เนี่ย ในอีกมุมหนึ่งก็มีเสียงที่ดูจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เหมือนกัน อย่างข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ K-Research เขามองว่านโยบายนี้อาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมได้มากอย่างที่คิด เขาประเมินว่าจะกระตุ้น จี ดี พี ได้แค่ประมาณเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โอ้โห น้อยมากเลยนะคะ
ครับ เหตุผลก็เพราะกำลังซื้อของคนโดยรวมมันอ่อนแอมากอยู่แล้ว การให้เงินช่วยเหลือแบบนี้ มันอาจจะช่วยพยุงได้ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนเกม ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับข้อมูลอีกชิ้นที่น่าสนใจมากคือ ผลสำรวจของสวนดุสิตโพลที่เขาไปถามความเห็นประชาชน
ค่ะ
ปรากฏว่าคนส่วนใหญ่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์มองตรงกันเลยว่า นโยบายลักษณะนี้มันช่วยได้แค่ระยะสั้นเท่านั้น
อันนี้น่าสนใจนะคะ เหมือนกับว่าทั้งนักวิเคราะห์ทั้งประชาชนทั่วไปอ่ะต่างก็รู้ว่านี่เป็นแค่ยาแก้ปวดเฉพาะหน้า แต่ไม่ใช่ยารักษาที่ต้นเหตุ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นรัฐบาลเองก็น่าจะรู้เหมือนกัน เขามีแผนระยะยาวที่ดูเป็นรูปธรรมกว่านี้ไหมคะ
มีครับ และนี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งสำคัญที่ตลาดกำลังจับตามองเลย คือการเปลี่ยนจากการกระตุ้นการใช้จ่าย ไปสู่การส่งเสริมการออมและการลงทุน ผ่านโครงการที่ชื่อว่า ที เอส เอ หรือ Thailand Individual Saving Account
ทีซ่า แนวคิดหลักๆของมันคืออะไรคะ ต่างจากพวก แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ในอดีตยังไง
แนวคิดหลักคือการสร้างบัญชีเพื่อการลงทุนระยะยาว ที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่จูงใจมากๆครับ ข้อเสนอของคุณไพบูลย์ที่ถูกพูดถึงกันเยอะมี ห้า ข้อหลักๆ เลยนะ คือ หนึ่ง ให้วงเงินลงทุนสูงถึง ห้าแสน บาทต่อปี
ห้าแสนเลยเหรอคะ
ครับ สอง ถ้าเอาเงินนี้ไปลงทุนในหุ้นยั่งยืน หรือกองทุนไทย เอส จี จะสามารถลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวน
เต็มจำนวนเลย
ใช่ครับ สาม ถ้าลงทุนในสินทรัพย์อื่น ก็ยังลดหย่อนได้ แปดสิบเปอ เปอร์เซ็นต์ สี่ คือต้องถือครองให้ครบ ห้า ปี และ ห้า ในช่วง สอง ปีแรก อาจจะมีวงเงินพิเศษเพิ่มให้เพื่ออัดฉีดสภาพคล่องเข้าตลาดอย่างจริงจัง
โอ้โห ฟังดูเป็นการเปลี่ยนเกมเลยนะ จากที่รัฐให้เงินเราไปใช้จ่าย กลายเป็นรัฐจูงใจให้เราเอาเงินออมมาลงทุนในตลาดหุ้นแทน แล้วความคาดหวังจากนโยบายนี้คืออะไรคะ
ความคาดหวังคือสิ่งที่เรียกว่า wealth effect
Wealth Effect
คือแนวคิดมันเรียบง่ายมาก เมื่อตลาดหุ้นดีขึ้น คนที่มีเงินลงทุนอยู่ ไม่ว่าจะกองทุนรวม ประกันหรือหุ้นโดยตรง เขาจะรู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่งขึ้น
อ๋อ พอรู้สึกรวยขึ้นก็กล้าใช้เงินมากขึ้น
ถูกต้องครับ ก็จะกล้าออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเอง โดยธรรมชาติ ซึ่งมันจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม โดยที่รัฐต้องไม่ต้องควักงบประมาณมหาศาลไปแจกโดยตรงเลย มีการประเมินคร่าวๆว่า ถ้ามูลค่าตลาดหุ้นเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อาจจะส่งผลให้ จี ดี พี โตเพิ่มขึ้นได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอเคค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้ ภาพมันดูดีมากเลยนะคะ มีทั้งเสถียรภาพทางการเมือง นโยบายระยะสั้นที่ชัดเจน แถมยังมีวิสัยทัศน์ระยะยาวที่น่าสนใจอีก แต่ในฐานะที่เราต้องมองให้รอบด้าน มันก็ต้องมาดูที่ราคาด้วย ตอนนี้ดัชนีที่ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ย มันถูกหรือแพงคะ ความคาดหวังทั้งหมดนี้ มันสะท้อนเข้าไปในราคาหมดแล้วหรือยัง
ตลาดอาจจะเริ่มไม่ค่อยสอดคล้องกับตัวเลขความเป็นจริงแล้ว ดัชนีที่ระดับ พันสี่ร้อย จุดตอนนี้ ถ้าเราดู forward พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรในอนาคต จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เท่า
สิบห้า เท่า แพงไหมคะ
คำตอบคือไม่ถูกแล้วครับ โดยเฉพาะเมื่อเราเอาไปเทียบกับตลาดอื่นในภูมิภาค อย่างฮ่องกงที่ พี อี แค่ สิบสาม เท่า หรือฟิลิปปินส์ที่ สิบ เท่า
เดี๋ยวนะคะ คือ พี อี เราสูงกว่าเขา ทั้งๆที่ถ้าดูการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจ หรือ จี ดี พี growth ของเรามันต่ำกว่าเขาพอสมควรเลยใช่ไหมคะ ที่คาดการณ์กันว่าจะโตได้แค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
นั่นคือความขัดแย้งที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยตลาดหุ้นที่มี พี อี สูง ควรจะมาพร้อมกับการคาดการณ์ว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียน จะเติบโตได้สูงมากๆ แต่นี่ พี อี เราสูงกว่าตลาดอื่น ขณะที่เศรษฐกิจโดยรวมของเรากลับถูกคาดว่าจะโตในระดับที่ค่อนข้างต่ำ
มันเหมือนกับว่าราคาหุ้นมันวิ่งนำหน้าพื้นฐานความเป็นจริงทางเศรษฐกิจไปไกลพอสมควรแล้ว
ใช่ครับ และเราต้องไม่ลืมว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเดิมๆของไทย มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะ หนี้ครัวเรือนที่ยังสูงมาก เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
อืม
ซึ่งมันกดทับกำลังซื้อของคนส่วนใหญ่ของประเทศ สอง ข้อจำกัดทางการคลัง คือหนี้สาธารณะของเราก็ใกล้จะชนเพดานที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แล้ว
การจะกู้เงินมหาศาลมากระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนช่วงโควิด มันทำได้ยากขึ้นมาก
ค่ะ
และ สาม ภาคการท่องเที่ยวที่ถึงจะฟื้นตัวแต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูง ทั้งจากเศรษฐกิจโลก และปัญหาภายในของเราเอง ปัญหาเหล่านี้คือโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลใหม่ต้องเจอ และมันแก้ยากกว่าการออกนโยบายกระตุ้นระยะสั้นเยอะมากครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เรามีเรื่องเล่าที่สวยงามเรื่องเสถียรภาพ แต่พอมาดูตัวเลขเศรษฐกิจจริง ๆ กับ valuation ของตลาดมันเริ่มมีสัญญาณเตือนออกมาแล้ว แล้วดิฉันว่ามันมีข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งในกองเอกสารที่เราดูกันมาที่มันขัดแย้งกับเรื่องเล่าเรื่องเสถียรภาพนี้อย่างรุนแรงเลยนะคะ
น่าจะหมายถึงประเด็นเดียวกัน ประเด็นที่มาจากบทวิเคราะห์ผลโพลของสวนดุสิตใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือในนั้นมันมีระบุไว้ว่า รัฐบาลคุณอนุทินเคยประกาศว่า จะยุบสภาภายใน สี่ เดือน หลังจากจัดตั้งรัฐบาลแล้ว คือพออ่านเจอตรงนี้ครั้งแรกต้องกลับไปอ่านซ้ำเลยนะคะ มันเหมือนเป็นข้อมูลคนละเรื่องกับที่ตลาดกำลังเฉลิมฉลองกันอยู่เลย ตลาดกำลังเดิมพันกับเสถียรภาพระยะยาว แต่ข้อมูลชิ้นนี้กลับบอกว่ารัฐบาลอาจจะอยู่แค่ระยะสั้นเท่านั้นเอง มันเป็นไปได้ยังไงคะ
มันเป็นข้อมูลที่น่าประหลาดใจมากจริง ๆ ครับ และมันคือความเสี่ยงที่ตลาดอาจจะยังไม่ได้มองเลยด้วยซ้ำ ทาง K-Research เองก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกัน ว่ากรอบเวลาที่สั้นขนาดนี้จะเป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อการผลักดันนโยบาย โดยเฉพาะงบลงทุนของภาครัฐที่ต้องใช้เวลาในการเบิกจ่าย
เหมือนโดนสาดน้ำเย็นเข้าใส่เลย
ใช่ครับ ข้อมูลชิ้นนี้มันเหมือนการสาดน้ำเย็นเข้าใส่เรื่องเล่าที่กำลังร้อนแรงของตลาดเลย มันตั้งคำถามกับรากฐานของความเชื่อมั่นทั้งหมดว่า สิ่งที่ตลาดเชื่อว่าเป็นเสถียรภาพนั้น จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาชั่วคราวหรือเปล่า
โห มันทำให้ภาพทั้งหมดเปลี่ยนไปเลยนะ มันตอกย้ำด้วยผลโพลอีกข้อของสวนดุสิตโพลด้วยที่บอกว่า ถึงแม้พรรคภูมิใจไทยจะได้รับความเชื่อมั่นสูงสุดในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ แต่ก็ยังมีประชาชนอีกเกือบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ตอบว่ายังไม่เชื่อมั่นในพรรคใดเลย ซึ่งก็สะท้อนว่ายังมีคนอีกกลุ่มใหญ่ที่ยังไม่ได้เชื่อในเรื่องเล่านี้ และกำลังรอดูผลงานที่เป็นรูปธรรมอยู่
ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าความเชื่อมั่นมันยังไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดขนาดนั้น
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้กันอีกที ภาพที่ออกมาคือ ผลการเลือกตั้งที่ชัดเจน ได้จุดประกายความหวังครั้งใหญ่ให้ตลาดทุนไทย ทุกคนเชื่อในเรื่องเล่าของเสถียรภาพที่หายไปนาน และรัฐบาลใหม่ก็ตอบสนองด้วยนโยบายที่ดูดีทั้งระยะสั้นและระยะยาว
แต่เมื่อเราเจาะลึกลงไปแล้วกลับพบรอยร้าวเต็มไปหมด ทั้ง valuation ของตลาดที่เริ่มแพงเมื่อเทียบกับพื้นฐานเศรษฐกิจที่ยังโตต่ำ ปัญหาเชิงโครงสร้างเดิมๆที่ยังไม่ถูกแก้ไข และที่สำคัญที่สุดคือข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อเรื่องเสถียรภาพอย่างสิ้นเชิง
อาจจะพูดได้ว่าตลาดตอบรับข่าวดีด้านการเมืองไปจนเกือบหมดแล้ว
และอาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำครับ จากนี้ไปมันไม่ใช่เรื่องของความเชื่อแล้ว แต่มันคือเรื่องของการลงมือทำและการพิสูจน์ให้เห็นว่า เรื่องเล่าที่สวยงามนั้นจะกลายเป็นความจริงได้หรือไม่
ดังนั้นบทสรุปที่ทิ้งไว้ให้คิดในวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่ว่าตลาดจะไปต่อได้ถึงไหน แต่เป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาก
ใช่ครับ ความขัดแย้งที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ คือการต่อสู้กันระหว่างพลังของเรื่องเล่าที่ตลาดทุนสร้างขึ้น ที่เชื่อมั่นในเสถียรภาพระยะยาว กับพลังของความเป็นจริง ที่ประกอบด้วยเศรษฐกิจโตต่ำหนี้สินล้นพ้น และข้อมูลที่บ่งชี้ว่า รัฐบาลอาจมีอายุสั้นกว่าที่คิด
คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องเฝ้าหาคำตอบกันต่อไปก็คือ คลื่นความเชื่อมั่นทางการเมืองที่ทรงพลังในครั้งนี้ จะแข็งแกร่งพอที่จะลากจูงและเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอได้สำเร็จ หรือสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นเพียงความคึกคักชั่วคราว ก่อนที่แรงโน้มถ่วงจากปัญหาเดิมๆจะดึงทุกอย่างกลับสู่พื้นดินอีกครั้งคะ